ครับผมสวัสดีครับ ก็ยังอยู่ด้วยกันอีกหนึ่ง EP นะครับผมสำหรับทริปมา บุกตะลุยป่าดู หลักฐานทางประวัติศาสตร์ผมเป็นหลักฐานทางสมัยของคอมมิวนิสต์นะครับ ก็ สำหรับท่านที่เพิ่งจะเข้ามาดูเป็นครั้งแรกเนาะจริงๆผมมีคลิปที่ถ่ายก่อนหน้านี้3 EP นะผม อันนี้เป็น EP ที่4นะ ผม ได้เดินทางมาที่เป็นเส้นรอยต่อนะผมเป็นรอยต่ออยู่ที่ จังหวัด2จังหวัดนะผมก็คือเป็นอำเภอดงหลวงของมุกดาหารแล้วก็เป็น รอยต่ออำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะผม ก็เราไม่รู้ว่าเป็นเขตของที่ไหนกันแน่นะครับ เป็นการเข้ามาในป่านะครับกว่าจะเข้ามาก็เส้นทางทุลักทุเลนะผมเป็นอยู่ในป่าลึกนะครับ ก็3 EP ก่อนเราได้พาไปชม หลักฐานทางประวัติศาสตร์เนาะเป็น ร่องรอยของเหล่าสหายในสมัยก่อนครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษลูกระเบิดนะครับเศษลูกระเบิดหรือว่าเป็นแหล่งที่หลบซ่อน หลบภัยนะผมแล้วก็เป็นแหล่งน้ำเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยเป็นแหล่งประกอบอาหารนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ เดินทางไป สถานที่สุดท้ายของวันนี้นะผมเนื่องจากว่าเราก็มีเวลาจำกัดเนาะตอนนี้เวลา บ่าย 2 กว่าๆละ ก็เราจะต้องรีบสำรวจแล้วก็ต้องเผื่อเวลาในการกลับออกจากป่าด้วยนะครับ จุดที่เราจะไปจุดต่อไปก็คือเป็นเหมือนถ้ำหมอเป็นถ้ำที่เคยมีการใช้ในการรักษาผู้ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้นะผม ก็ในถ้ำเนี่ย จะมีขวดน้ำเกลือนะครับเป็นน้ำเกลือที่ในสมัยก่อนนี่เขาใช้เป็นขวดแก้วนะ แล้วก็ รู้สึกว่าในขวดน้ำเกลือยังมีน้ำเกลืออยู่นะเป็นน้ำเกลือที่ผ่านเวลามาหลายสิบปีก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับผมแล้วก็น่าจะเป็นพวกหลอดมอร์ฟีนนะครับหลอดยานะ ก็เดี๋ยวเราจะไปสำรวจด้วยกันนะครับวันนี้ตอนนี้สภาพอากาศก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะว่าตอนนี้คือ ผมได้ยินเสียงฟ้าร้องมาไกลๆแล้วไม่รู้ฝนจะตกลงมาก่อนหรือเปล่านะ โอเควันนี้ก็ทีมงานก็ยังอยู่ครบเช่นเคยนะผมมี ผมนะผมแล้วก็มีพานต่ายมีคุณนี่แล้วก็มีอั๋นคุณลุงป่านะครับขาดแค่พานหมีนะวันนี้พานหมี ติดภารกิจดำนานะผมก็เลยไม่ได้มากับเรานะ ไปโอเค เดี๋ยวเราเดินทางไป ชมสถานที่ด้วยกันครับผมวันนี้ไปครับผมเดี๋ยวเราเดินทางต่อฮะ ก็ระยะทางโอ้ โหเสียบพุงเลย เมื่อกี้ไม้มันเสียบครับ <laughs> โอ้ใครมาทำไว้ ระยะทางนะครับผมระยะทางจากจุดนี้เนี่ย ประมาณ 1.5 กิโลนะครับ ไป เดี๋ยวเราทำเวลากันนะผมเพราะว่าคือตอนนี้ก็บ่าย 2 กว่าๆแล้ว จะต้องเผื่อเวลาในการที่จะกลับออกจากป่าด้วยนะครับผมเพราะว่าวันนี้คือเราเข้ามาในป่าในไกลเหมือนกันนะครับ เราขับรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดในป่าก็ประมาณ 4-5 กิโลครับผมแล้วก็ต้องเดินขึ้นเขามาจุดนี้ก็ประมาณ2 กิโลกว่าๆนะครับผม ไป เดี๋ยวเดินทางครับผม นี่ จุดที่เราอยู่ตอนนี้นี่แดดนะครับ โน่นแต่ว่าไกลๆฝั่งนั้นฟ้ามืดนะผม แล้วก็เสียงฟ้าร้องนะครับ ฝนน่าจะตกนะครับผม แต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะตกถึงนี่หรือเปล่านะตอนนี้ผมกับพรานต่ายได้เดินนำหน้าก่อนนะครับ อันคนลงป่าก็คุณละนี่จะตามมาที่หลังนะผม ตอนนี้กำลังถ่ายรูปด้านล่างครับ ไป โอ้ วันนี้คือเดินทั้งวันนะผม จริงๆเรามาไกลขนาดนี้ควรที่จะมานอนครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มานะครับผม นี่ผม อันนี้เป็นกอกล้วยไม้ม้าวิ่งนะผม เป็นกล้วยไม้ดินอีกชนิดหนึ่งครับเขาจะชอบขึ้นตามโขดหินนะผม นี่ อันนี้คือได้รับน้ำฝนบ้างแล้วครับ ต้นก็เลยเจริญงอกงามใหม่ผมอันนี้คือเขียวสวยมากครับ นี่ อันนี้ที่เห็นตัวนี้คือเป็นช่อดอกเก่านะครับ เป็นของหน้าฝนปีที่แล้วนะผมแต่ว่าช่อดอกใหม่เนี่ยนี่ครับผม ของปีนี้นี่กำลังงอกขึ้นมาครับ นี่ดอกสวยด้วยนะครับตัวนี้ ก่อนนี้ก็มีนะครับ ธรรมชาติบ้านพรานต่ายก็สวยงามเหมือนกันนะครับผม นี่ มาถึงนี่ก็จะเป็น ลานหินนะครับ นี่หินก็มีลักษณะแปลกๆนะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะผมก็น่าจะถูกกระแสน้ำแล้วก็กระแสลมกัดเกร่อนนะครับ นี่อันนี้ก็กล้วยไม้เหมือนกันครับมาวิ่งนะ โอเคเดี๋ยวขึ้นด้านบนกันครับ นี่ โห นี่ตอนนี้แข่งกับเวลาครับผม <laughs> ไม่รู้ฝนจะตกก่อนหรือเปล่านะ โอ้โห ต้นไม้ต้นนี้ หักครับผม นี่น่าจะหักในช่วงที่เกิดไฟป่าช่วงที่ผ่านมาครับ โอ้น่าเสียดายมาก นี่ เสียดายพวกกล้วยไม้ที่มันเกาะอยู่ตามต้นไม้ครับเห็นไหมฮะ โอ้ เหี่ยวเฉาเลยครับทีนี้ โอเค มาถึงจุดนี้แล้วครับผม จุดนี้ถ้าเกิดว่า มองลงไปก็จะเป็นหน้าผาครับ จุดที่เป็นถ้ำเนี่ย นี่ครับพอมองออกไหมฮะ มันอยู่ใต้ชั้นหินตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะต้องไต่ลงไปตรงนี้ครับที่มันชันๆนะฮะ ไต่ลงไปแล้วก็จะ ต้องมุดเข้าไปนะผม เดี๋ยวรอทีมงานมาก่อนเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพามาชมวิวก่อนนะครับ นี่ครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นหน้าผาสูงนะครับผม นี่ จะเห็นวิวเป็นภูเขาฝั่งนั้นนะครับตอนนี้มันก็จะ ท้องฟ้าอาจจะสลัวๆเลยเนาะโน่นครับเมฆฝนก็เริ่มที่จะลอยมาเรื่อยๆแล้ว เป็นอีกจุดหนึ่งที่ถือว่าวิวสวยผมแต่ว่าคือมันจะต้องเดินเข้ามาไกลเนาะ โน่นครับผม ฟ้าร้องไกลๆฮะ แล้วก็เวลาเดินนี่ต้องระวังนะผม จุดนี้ก็เป็น เหนียวลึกนะครับ ผมไม่อยากเข้าไปไกลเลย นี่ผม ก็หลายสิบเมตรเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้นั่งรอครับผมทีมงานกำลังตามมาฮะ เก็บแรงไว้ก่อนครับผม ผมเจอผลไม้ป่านะครับ นี่โอเคต้องระมัดระวังหน่อย นี่ครับผม นี่ลูกแดงๆนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้แถวบ้านผมเขาจะเรียกว่าหมักคอแลนนะผมเดี๋ยวผมจะเก็บกลับไปกลับบ้านด้วยนะครับ นี่ นะครับด้านล่างมีเยอะเลยครับผม เนี่ย ก็เป็นผลไม้ป่าที่มีรสชาติเปรี้ยวหวานนะครับอันนี้คือผลมันใหญ่นะ เดี๋ยวผมขอชิมดูก่อนนะผมว่าต้นนี้รสชาติเป็นไงคือรสชาติของแต่ละต้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะบางต้นก็เปรี้ยวมากบางต้นก็จะ เปรี้ยวอมหวานนะผม มาเดี๋ยวมาลุ้นกัน จริงๆเนี่ย มันก็จะออก ต้นนี้ค่อนข้างเปรี้ยวครับ ค่อนข้างเปรี้ยวแต่ว่า เนื้อมันเนี่ย ผมคิดว่าเนื้อมันเยอะนะ คือบางต้นมันจะมีเนื้อนิดเดียวครับโอเคเดี๋ยวผมจะเอาเนื้อมาให้ดู นี่ครับผม เนื้อจะเป็นขาวๆเป็นเนื้อที่ติดกับเมล็ดนะครับ นี่เหมือนเนื้อเงาะเลยเนาะแต่ว่ารสชาติจะไม่เหมือนกันครับอันนี้คือจะออกเปรี้ยวนะครับผม อร่อยสดชื่นดีครับสำหรับคนที่เดินป่ามาไกลเราเจอผลไม้ป่าเนี่ยครับลิงก็ชอบกินนะ <laughs> นี่ทีมงานกำลังตามมาครับผม นี่ครับผม ทีมงานตามมาทันละเป็นไงครับรสชาติ
เออกินไปกินมาแบบ
สุดยอดครับหวานมากเลยนะ
กินไปกินมาแบบส้มเนี่ยแบบนี้
กินไปกินมาเปรี้ยวนะ
เออกินลูกแรกหวาน
แต่ว่าอันนี้คือเนื้อมันเยอะนะผมว่าลูกมันใหญ่ด้วย
เออ อยู่บ้านไม่เนื้อไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ
ใช่
เป็นตาสะออนเนาะ
ผมจะเก็บกลับด้วยนี่ผมเอามาแล้วครับผมจะเอากลับบ้านด้วย
สะออนมากครับผม
นี่
ผมก็ขออนุญาตเอากลับไปกินบ้านหน่อยนะครับมันอร่อยมากเลยเนาะ
นี่จริงๆ
จากแล้วน่าจะอร่อยมากครับผม
มันมีไม้ที่ชาวบ้านเอามาพาดนะครับผมเห็นไหมฮะ
โอ้มานี่ใช่ไหม
พาดไต่ไปตรงนั้นแต่ผมไม่กล้าไต่ไปหรอก
โอ้โห ยังมีคนมาเอาอยู่เหรอครับไกลขนาดนี้นะ
ซึ่ งเห็นไหมมันสูงครับผมไม่กล้าไต่ไปนะ
นี่ครับเป็นไม้นะ พาดไปตรงนู้นแล้วก็
อุรุตไม่ได้ครับผมเพราะมันเปรี้ยวมาก
นี่ ตอนนี้ทีมงานเก็บผลไม้กันใหญ่เลยครับ
นี่
<laughs> ระวังนะคุณนัน
หน้าผาเด้อ โอ้
โน่นด้านล่างยิ่งดกนะแต่มันลงไปไม่ได้
อ๋อ
เออผมจะเอาด้านล่างดีกว่า ไปทางไหน เออเนาะ
ลึกเนาะลบเลย
คุณพ่อเขาจังบักเอา
เอา ตัวนี้ชิมนี่ ชิมให้ดูหน่อย
นี่คุณนี่ ไอ้กิ่งล่างเนี่ยคุณยกนี่ขึ้นมานะเนี่ยมันดกอยู่นะ
ไม่การกินเนี่ย เขาบอกให้อื่นรุดนะครับ
คุณว่าคือ เดี๋ยวคุณรีโชว์หน่อย
อื่นรุดหมายความว่าต้องกินเมล็ดมันด้วย นี่ผมจะทำให้ดู
ลูกมันใหญ่นะ
โอ้ยใหญ่เจ็บกว่าโป้มือผมอีก
นี่ ลอง
ใหญ่กว่าแถวบ้านเขาเลยนี่คือมันสวยมานะ
ลองอื่นรุดนะครับผม
เวลากินต้องอื่นรุดนะครับผม
อื่นรุดยังไงหนึ่งสอง
หมดแล้วนะครับ
ไม่ใช่ครับบางที่กินผิดวิธี
กินยังไงครับ
เขาต้องกินอย่างนี้ครับ แกะเปลือกออกนะครับผมแล้วก็
อ่ะกลืนครับกลืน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 ครับกลืน
โอ้โห
นี่ต้องดูผมเนี่ย
โอ้
โอ้โห เก็บขึ้นมากินนะ
นี่ เราก็มีผลไม้นะครับมาจุดนี้นะ
อื่นรุดเลย
โอ้โห
เวลาเราแบบไปผ่อนคลายเนาะมันก็จะพุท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 ออกมาเลยนะครับผม
โอเคนะครับผมเราก็น่าจะเก็บ หมาก มะเงียวเนาะไม่ใช่มะเงียวดิ มะโคแลน
มาคอแลน
บ้านผมเรียกมะโคแลนครับอ่ะเดี๋ยวยังไงพันต่ายก็จะเก็บมะโคแลนก่อนนะครับผม
<laughs> ผมก็เอาละถุงหนึ่ง โอ้โห สภาพฝนฟ้าไม่ค่อยเปลี่ยนใจนะฮะ นะครับผม ตอนนี้ทีมงานลงไปด้านล่างนะครับ โอ้โห สภาพอากาศไม่น่าไว้ใจนะครับวันนี้ ทางลงมันชันมากครับ ทีมงานลงฝั่งโน้นครับ ก็เขาไปดูจุดที่เป็นกระปุกน้ำเกลือ เป็นขวดน้ำเกลือนะครับ แล้วก็เป็น หลอดมอร์ฟีนเนาะ ผมคิดว่าทางลงมันชันนะผมก็เลยไม่ได้ไปกับเขานะครับ <laughs> ก็ เดี๋ยวไปดูช่อง ทีมงานท่านอื่นนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสำรวจถ้ำฝั่งนี้นะครับ ถ้ำฝั่งนี้ไม่รู้ว่ามีคนเคยมาสำรวจหรือเปล่านะ หรือว่าอาจจะเป็นแค่ซอกหินเล็กๆนะครับผม อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ไป อันนี้บุกตะลุยจริงๆฮะ อ้าว โหมันไปไม่ได้ครับ เนี่ยผมไปไม่ได้นะ โอ้ไม่น่าลงมาเลย ไปได้ครับ แต่ว่ามันแคบนะ มัน อันตรายเกินไปผม โอเค เดี๋ยวไม่ไปต่อนะฮะ ก็สำหรับท่านที่อยากชม เป็นขวดน้ำเกลือแล้วก็เข็มฉีดยานะผมก็ไปดูช่องทีมงานท่านอื่นนะครับ แต่ว่าผมมีภาพนิ่งครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นภาพนิ่งให้เนาะ แต่ว่าผมไม่ได้รอบนี้ผมไม่ลงไปสำรวจด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้แล้วกันฮะ เฮ้ย สำรวจเผื่อด้วยนะครับ <laughs> ทีมงานด้านล่างผมนะครับ ทางลงมันชันมีตะไคร่น้ำผมเลยไม่ลงครับผม <laughs> กลัวข้อเท้าพลิกฮะ
เอาไปลงวันนี้
ไม่ลงครับผม
อ้าว
<laughs> นี่ครับผม ให้ดูสภาพภูมิประเทศครับ อันนี้คือ ใครจะรู้ครับผมว่าด้านล่างมันจะมีถ้ำนะผม โอ้โหพานต่ายขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหระวังครับผม
ฝนเริ่มลงเม็ดนะครับผม
พานต่ายไม่เข้าใช่ไหมครับ
ไม่เข้าครับผม
<laughs> พานต่ายไม่เข้าอีกแล้วนะผม <laughs> ก็คือด้านล่างจะมีถ้ำนะเป็นถ้ำแล้วก็ จะมีเป็นขวดน้ำเกลือนะผมเป็นขวดน้ำเกลือสมัยเก่าเนาะ ในยุคของ สหายครับผมแล้วก็ จะมีหลอดเหมือนหลอดมอร์ฟีนนะครับ ด้านล่างเนี่ย มีเยอะเลยครับผมแล้วก็จะมีเป็นเหมือนผ้าใบเนาะผ้าใบในการ รองรักษาคนเจ็บนะผมนี่ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับ โอ้เราจะกลับออกจากป่าทันไหมครับพานตาย
น่าจะไม่ทันแล้วฝนมันมาแล้ว
<laughs> น่าจะต้องหาที่หลบก่อนเนาะ นี่ครับผมฝนลงเม็ดแล้ว ด้านนั้นเริ่มมองไม่เห็นภูเขาแล้วครับ นี่ ก็อาจจะต้องหาที่หลบฝนก่อนนะครับผมตอนนี้ก็ บ่าย 3:40 นาทีผมก็ใกล้จะ4 โมงเย็นละ อันนี้ต้องเผื่อเวลาในการกลับออกจากป่าด้วยครับผม นี่รู้สึกว่าอันคนลงป่าจะสำรวจแบบละเอียดนะครับผมวันนี้ <laughs> ก็ถ้าใครอยากเห็นขวดน้ำเกลือก็ไปดูที่ช่องอันนะครับผม ส่วนของผมก็จะขึ้นเป็นรูปให้เนาะ เพราะว่าผมเคยเข้าไปสำรวจแล้วนะครับ โอเคผมตอนนี้ผมก็ได้ นั่งรอผมนั่งรอ หันคนลงป่าแล้วก็คุณลันนี่ผมยังอยู่ด้านล่างนะยังสำรวจอยู่ ตอนนี้ผมกับพรานต่ายอยู่ด้านบนนะผม ก็เดี๋ยวผมจะ ลองเล่าคร่าวๆให้ฟังนะครับ ก็คือจุดที่เขาใช้เป็น จุดที่รักษาคนเจ็บเนี่ยในสมัยก่อนในยุคของสหายครับ ปกติแล้วเขาจะ ใช้ถ้ำเล็กๆในการรักษาแล้วก็ จะให้คนเจ็บในอยู่นะประมาณถ้ำละคนนะผมเขาจะไม่ได้ใช้ถ้ำใหญ่แล้วอยู่หลายคนนะผมเพราะว่าป้องกันเวลาที่จะ มี การค้นพบจากฝ่ายทางการเนาะถ้าเกิดว่าอยู่หลายคนก็จะถูก จับหรือว่าถูกสังหารหลายคนนะผมก็เลยใช้วิธีการกระจายกันอยู่เนาะก็อยู่ถ้ำละคนผมแล้วก็จะ ส่งเป็น ทีมแพทย์นะผมเป็นแพทย์สนามของเราสหายเนี่ย ให้ไปรักษาตามถ้ำนะผมก็ ด้านล่างที่นี่ก็เป็นอีกถ้ำหนึ่งที่เป็น จุดรักษานะผมก็หลักฐานก็ยังมีอยู่นะครับเป็นขวดน้ำเกลืออย่างที่ผมว่าเนาะซึ่งน้ำเกลือยังมีอยู่นะครับในขวดนะ ยังเป็นน้ำเกลือที่ยังไม่ได้ใช้เนาะผ่านมาหลายสิบปีครับผม แล้วก็เป็น ขวดยานะผมเป็นขวดยาเป็นขวดพวกมอร์ฟีนพวกอะไรเนี่ย ก็อันนั้นคือใช้หมดแล้วนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ผมก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP นี้ครับผมก็เป็น EP ที่ 4 ละ เป็น EP สุดท้ายของวันนี้ผมก็คือวันนี้ เรามา 4 EP นะตั้งแต่เช้าผมเป็น EP ต่อเนื่องเลยครับ เป็นวันที่เราได้มีโอกาสได้มาทำคลิปร่วมกันเนาะก็คือมีผมนะครับผม Airr backpacker แล้วก็มีพรานต่ายสายป่านะครับ มี คุณดันนี่ชอบเข้าป่า มีคนอ่านคนลงป่าเนาะ ทีมเราขาดแค่พรานหมีนะผมวันนี้พรานหมีก็ติดภารกิจในการดำนานะผมทางบ้านพรานหมีนี่มีน้ำที่ทุ่งนาแล้วเพราะว่าฝนตกบ่อยผมก็ดำนาวันนี้นะครับ พรานหมีก็เลย ไม่ได้มากับเราด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวโอกาสหน้าเนาะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมาเดินป่าอีกเดี๋ยวเราจะชวนพรานหมีมาด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะผมก็ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปผมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับคนที่ชอบการเดินป่าเนาะชอบวิถีชีวิตการใช้แบบ ชีวิตป่าๆแล้วก็พาชมสถานที่ประวัติศาสตร์ ชมถ้ำอะไรประมาณนี้ก็อย่าลืมครับผมฝากกดติดตามผมด้วยครับ ระหว่างทางกลับนะครับ เราเจอเศษระเบิดอีกแล้วนะครับผมนี่ เอาไปทำมีดไหมพานตาย
นี่ ทำได้ครับนี่
นี่อันนี้เป็นผลไม้ป่านะครับ แต่ว่าพรานต่ายว่าต้องกินลูกสีดำใช่ไหมพรานต่าย
ให้มันแบบ
ในผมในเส้นทาง
แต่ว่ามัน
ของเรานะ
ไม่มีนะผม
พบเศษระเบิดนะครับผมนี่เป็นสะเก็ดระเบิดนะครับ
เอาลูกที่เป็นแบบ
คือชิ้นใหญ่มากนะครับผมเห็นไหม
ให้มันแดงเข้มนะ
เท่ากับกล้องผมเลยนะ
นี่ว่า
อ๋อกินข้างในใช่ไหม
โอ้นะครับผม
ตอนขึ้นว่า ลำบากแล้วตอนลงลำบากกว่าอีก